สวัสดีค่ะเด็กๆและท่านผู้ปกครองกลับมาพบกับครูเป้อีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องหน่วยโลกของแมลงกันค่ะ เด็กๆพร้อมยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ วันนี้ครูเป้จะพาเด็กๆมาเรียนรู้ชื่อของแมลงแต่ละชนิดกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ ไปกันเลยค่ะเด็กๆเอามาเริ่มที่ตัวแรกกันค่ะ เด็กๆมีชื่อว่าผึ้งหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า bee ลักษณะของผึ้งนะคะ ผึ้งเป็นแมลงที่ไม่มีกระดูกสันหลัง มีปีก มีตา มีหนวด มีขาหกขา ลำตัวของผึ้งมีสีดำส้ม สีดำเหลือง และจะมีสีที่แตกต่างออกไปตามลักษณะของชนิดนะคะ อาหารของผึ้งคือเกสรของดอกไม้ และจะอาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูงค่ะ ตั๊กแตน ภาษาอังกฤษว่า Grasshopper ลักษณะของตั๊กแตนนะคะ มีลำตัวยาว ขายาว ชอบกระโดดไกล มีปีกบินได้ ลักษณะลำตัวของตั๊กแตนจะมีสีเขียวหรือสีน้ำตาล อาหารของตั๊กแตนคือพืช จะชอบอาศัยอยู่ตามป่าไม้หรือทุ่งหญ้าค่ะ ผีเสื้อ ภาษาอังกฤษเรียกว่า butterfly ผีเสื้อมีลักษณะมีปีกสองปีก มีลวดลายสวยงาม มีขาหกขา มีลำตัวยาว มีหนวด อาหารของผีเสื้อคือน้ำหวานจากดอกไม้ และจะชอบอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม มด ภาษาอังกฤษเรียกว่า ant ลักษณะของมดจะแบ่งออกเป็นสามส่วน มีส่วนหัว ส่วนอก ส่วนท้อง มีหกขา มีลำตัวยาว มีหนวด มีปาก และมีฟัน มดมีสีดำ มีสีแดง สีส้ม สีน้ำตาล แต่ละชนิดจะแตกต่างกันออกไป มดจะชอบอาศัยอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม ตามที่ชื้นหรือที่แห้ง ตามเปลือกไม้หรือซากไม้ มดบางชนิดยังมีพิษและไม่มีพิษ ชอบก่อความรำคาญและไต่ตอมข้าวของ อีกทั้งมดยังชอบกินเศษอาหารด้วยค่ะ เต่าทอง ภาษาอังกฤษเรียกว่า Ladybug ลักษณะของเต่าทองจะมีหกขา มีปีกสีแดง มีปีกสีส้ม มีปีกสีเหลือง และมีจุดสีดำ เต่าทองจะมีหนวด เป็นแมลงที่มีขนาดเล็ก มีปีกแข็ง ตัวป้อม ลำตัวกลม เต่าทองจะทานพืชผักเป็นอาหาร และชอบอาศัยอยู่ตามแปลงผักหรือสวนดอกไม้ค่ะ ยุง ภาษาอังกฤษเรียกว่า Mosquito ยุงเป็นแมลงที่พบได้ทั่วไป ลักษณะของยุงจะมีหกขา มีปีก ยุงเป็นตัวพาหะนำโรค และชอบแพร่เชื้อโรค เช่น ไข้เลือดออก ไข้มาลาเรีย เป็นต้น ยุงชอบไข่อยู่บนผิวน้ำ ตัวเมียจะชอบกินเลือดเป็นอาหาร ส่วนตัวผู้ชอบกินน้ำหวานในดอกไม้ ต่อไปเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของแมลงกันนะคะ ประเภทของแมลงมีสองประเภท แมลงที่มีปีกและแมลงที่ไม่มีปีก แมลงที่มีปีกได้แก่ ผึ้ง ผีเสื้อ ตั๊กแตน แมลงปอ แมงเต่าทอง ยุง ส่วนแมลงที่ไม่มีปีกนะคะ ได้แก่ มด แมงมุมค่ะ ต่อมาเรามาเรียนรู้ส่วนประกอบของแมลงกันนะคะ ส่วนประกอบของแมลงมีดังนี้นะคะ มีหนวด มีปีก มีลำตัว และมีขาค่ะ ต่อมาเราจะมาเรียนรู้ที่อยู่อาศัยของแมลงกันเลยค่ะ ที่อยู่อาศัยของแมลง โดยส่วนใหญ่แมลงจะชอบอาศัยอยู่ตามต้นไม้ แหล่งน้ำ และพื้นดินค่ะ ต่อมาเราจะมาเรียนรู้ประโยชน์และโทษของแมลงกันเลยค่ะ ประโยชน์และโทษของแมลงนะคะ แมลงบางชนิดจะชอบกัดแขนกัดขา ตอมอาหารและนำเชื้อโรค ส่วนแมลงบางชนิดก็สามารถทำลายพืชผัก และแมลงบางชนิดก็ยังให้ประโยชน์โดยการช่วยผสมเกสรค่ะ วันนี้คุณครูเป้มีเพลงมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ มีชื่อเพลงว่าเพลงแมงมุมค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะรับฟังหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะเด็กๆ
แมงมุมลาย แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันถูกฝนไหลลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห้งเหือดไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาว แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันถูกฝนไหลลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห้งเหือดไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาว
กิจกรรมท้ายคลิปวันนี้นะคะ คุณครูเป้จะมอบหมายการบ้านให้เด็กๆไปถ่ายรูปแมลงนะคะ ที่อยู่บริเวณรอบบ้านของนักเรียน ว่ามีแมลงชนิดอะไรบ้าง แล้วส่งมาในไลน์กลุ่มผู้ปกครองนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยถ่ายให้ก็ได้นะคะ และคุณครูเป้จะรอชมผลงานของเด็กๆนะคะ